ดับสิบบนร้อยหกสิบงวด ดับตัวเดียวนะครับ สูตรที่สอง งวดสิบหกกุมภาหกหก โดยอาจารย์แอ๊ดคารามายนะครับ ยังกู้ช่องเดิมคืนไม่ได้ครับ ก็ต้องเล่นช่องใหม่กันไปก่อน บอกเพื่อนๆกดติดตามส่งลิงก์กันไปด้วยนะครับ ดับสิบบนนี้ทำได้ห้าสูตรครับ ดับร้อยหกสิบงวด ถ้าจะได้เพิ่มก็ขอเพิ่มไว้ใต้วิดีโอได้ครับ เดี๋ยวอาจารย์จะคาดคั้นให้ แต้มล่างยังยังครับ อาจารย์จะพยายามค้นหาให้ ที่ใกล้เคียงกันที่สุด เพราะว่าสูตรมันอยู่ในบัญชีอีเมลโดนแฮ็ก ตอนนี้เข้าใช้ไม่ได้นะครับ พิมพ์คำอื่นบ้างนะไหมครับ พิมพ์แต่ ขอแต้มล่างอย่างเดียว กำลังใจ พิมพ์ ยากไหมครับ ขอกำลังใจหน่อยเดี๋ยวจะค้นหาให้ครับ ระหว่างที่หาไปนี่ก็เดี๋ยวแถม ดับสิบบนห้าสูตรครับ ใครอยากได้เป็นเจ้าของก็ เสียค่าครูได้ครับงวดหน้าถ้ามันเข้าต่อนะ ถ้ามันหลุดทั้งหมดก็ตัวใครตัวมันครับแต่อาจารย์คิดว่าน่าจะเข้าต่อครับงวดนี้ น่าจะเดินต่ออยู่ ระดับอาจารย์เศรษฐี พันล้านแอดคารามายนะครับ งวดที่หนึ่งดับเก้าออกห้าเก้านะดับหลักสิบนะครับดับอยู่ งวดที่สองดับสี่ออกสามเจ็ด งวดที่สามดับเจ็ดออกสองห้า งวดที่ห้าดับสี่ออกหนึ่งหก อ่ารู้กันแล้วใช่ไหมครับอ่าลากยาวเลยทีนี้ ของอาจารย์มันเป็นแบบนี้ครับสูตรดับตลอดแต่บางสูตรมันก็ไม่ดับ ถ้าคุณไปได้ช่องอื่นตัวเดียวมาเด็ดเด็ดเน็ตเน็ตก็อย่าดับนะครับ อาจารย์ไม่ได้เก่งแบบเทวดารู้ล่วงหน้าโลกอนาคต นะครับได้อยู่แก้ คำนวณสูตรเท่านั้นเอง ย้อนหลังย้อนอดีต เป็นคนชอบคิดถึงอดีตครับ อดีตจะพาไปสู่อนาคตด้วยความเข้มแข็งมีบทเรียน งวดที่หกสิบดับแปดหกหนึ่งห้าครับดับหลักสิบบนนะ งวดที่แปดสิบดับสองออกเจ็ดหก งวดที่เก้าสิบดับศูนย์ออกเจ็ดสี่ งวดที่เก้าหกดับสองออกหกเจ็ด งวดที่หนึ่งร้อยดับเจ็ดออกเก้าหนึ่ง งวดที่ร้อยหกดับสองออกศูนย์สี่ งวดที่ร้อยสิบเอ็ดดับเจ็ดออกเก้าห้า งวดที่ร้อยสามสิบครับดับหนึ่งออกสามเจ็ด งวดที่ร้อยสี่สิบดับเจ็ดออกหนึ่งแปดครับ งวดที่ร้อยห้าสิบดับเก้าออกสามสอง งวดที่ร้อยห้าสิบห้าดับสามออกแปดเก้า งวดที่ร้อยหกสิบดับสี่ออกหนึ่งหนึ่ง งวดที่ร้อยหกสิบเอ็ดดับสี่ ดับหลักสิบบนนะครับ ดับสี่ สูตรมันมาตามนี้อาจารย์คำนวณมาตามนี้แบบนี้ตามที่เห็นนะครับ ถ้าถูกใจเอาไปใช้ แต่ถ้าของคุณเด่นคุณอย่าดับนะครับเด่นไปเลย อาจารย์ไม่ใช่เทวดาที่จะรู้ว่า งวดข้างหน้าออกอะไรแต่ว่ามีเซนส์อยู่ เก้าสิบเก้า จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเล่นหวยก็ต้องเสี่ยงครับ เล่นต่อเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถูกแน่นอน เมื่อที่แล้วอาจารย์ให้หนึ่งหนึ่งบนนะครับ สำหรับคนที่ติดตามอยู่ เห็นหายไปอยากเข้าห้อง วี ไอ พี รายปี อาจารย์เปิดรับอยู่นะครับเปิดรับอยู่ แอดไลน์ไปที่ใต้คลิปวิดีโอครับมีแอดไลน์บอกไว้นะ รายปีเก่าส่วนรายเดือนก็สมัครได้ครับ รายเดือนสมัครเข้ามาได้เดือนละ หกร้อยบาทนะครับใน YouTube โดนแฮ็กไปแล้ว มาสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะส่งไปให้ทางไลน์ ไลน์ก็ดูใต้คลิปวิดีโอนะครับอาจารย์วางไว้แล้วเป็นมาตรฐานเลย จะซื้อสูตรก็ได้ครับอาจารย์ขายสูตรกินแล้วฮ่าฮ่าฮ่า ค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันรถ ค่าไข่เจียว โอเคครับ เดี๋ยวพบกับสูตรที่สามต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์ สวัสดีครับ